ครับพวกเรา
ครับ
พาวเวอร์เรนเจอร์นะครับขบวนการคนเอ๋อที่ชอบของวินเทจนะครับ
พวกพี่ๆเป็นใครมาจากไหนกันคะ
สวัสดีครับผมดากอนอายุ 25 ปีจากนครสวรรค์ครับ
สวัสดีครับผมเพชรนะครับอายุ 25 ปีเหมือนกันครับมาจากนครสวรรค์ครับ
สวัสดีครับผมบิวครับอายุ20ปีมาจากกรุงเทพมหานครครับ
พวกพี่ๆมาเจอกันได้ยังไงคะ
โอ้
ก่อนอื่นต้องบิวก่อนเลยอะ
ของผม
น่าจะง่ายสุด
ใช่ของผมน่าคือเจอพี่ก้อนตอนที่พี่ก้อนไลฟ์สดแพลตฟอร์มหนึ่งกับพี่ชายคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นเขาทำถุงสุ่ม แล้วทีนี้แบบมันมี13ถุงอะ
ไอ้บิวแม่งเหมาไป8
บ้าจัด บ้าข้างเหรอ
ไม่ตอนนั้น
เข้ามาแล้วจากไหนเหมาไป8ถุง
ช่วงนั้นข้างอ่ะเนาะ
รอเลยตอนนั้นเงินเดือนออกไงผมแบบไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยแบบเหมาไปเลย
เงินเดือนออกเท่าไหร่
ไม่ได้ไม่จำไม่ได้หน้า12,000
แล้วก็คืออันนี้เราก็ไลฟ์อยู่แบบเที่ยวแม่งถูกเราก็กว่าจะพี่ครับเอาครับถูกนี่เข้ามาพี่ครับเอา3 ซื้อ3เปิดเสร็จพี่ครับเอาอีก3 อุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้ยอุ้ยสดสดสด
เปิดพี่ครับเอาอีก2โอ้ย
โอ้ยสดจัด
ไอคนเห็นตามแม่งเหมาดิโอ้โหโล่งเราอะ
โอ้
<laughs> ยิ้มแป้นเลยอะตอนนั้นอะ
ส่วนผมกับเพชรเป็นญาติกันนะครับผมนะคืออยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ แต่ตัวเท่านี้
โหโคตรนานอะเนาะ
นาน
จริง
พวกพี่ๆมาชอบวินเทจกันได้ยังไงคะ
ต้องให้พี่ก้อนก่อนเลยพี่อันเนี้ย
ก่อนอื่นผมต้องย้อนความไปเมื่อม.1 นะครับมีโอกาสได้ไปเรียนอยู่ที่หาดใหญ่นะครับผมนะ
อ่าพี่
ซึ่งหาดใหญ่คือตลาดวินเทจอะไรเงี้ยแม่งเยอะอยู่แล้วไงคลองแงะยันยงเข้าใจป่ะ
ใช่เพราะ โหใช่เพราะวินเทจหมดเลยนะตอนนั้นอะ
คือมันเยอะ ใช่ใช่ใช่ซึ่ง
ผ้าบางนี่หนักเลยเลย
พี่บุงพี่บ่าวเรานี่ใส่ผ้าบางใส่เสื้อวง
ตีลึก
ยืนท็อปใบจาก
โอ้
<laughs> ของจริงของจริงของจริง
เด็กใต้เด็กใต้
ถูกไปจ้างถูกไปจ้าง
เอาบิวอะ
ของผมเหรอถ้าชอบวินเทจก็คือผมอ่ะมาชอบตอนที่มาแบบว่ารุ่นพี่แนะนำให้แบบว่าการแต่งตัวอะไรเป็นแบบเสื้อผ้าแบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าชอบนักร้องคืออัศนีวสันต์พวกเนี้ยแล้วเขาแต่งตัวผ้าบางไงพี่
โอ้ยไม่ไอดอล
ใช่มาไอดอลแล้วเขาแต่งตัวเฟี้ยวผมก็เลยแบบว่าศึกษาพวกนี้แล้วก็ พยายามแต่งตัวเหมือนไอดอลนะพี่
โอเคเพชรอะเพชร
ส่วนผมนะครับเริ่มชอบมาจากยังไงก็นี่เลยให้เครดิตคนนี้เลย เขามาให้ผมฟังเพลง ให้ผมฟังเพลงก่อนเอาเพลงมายั
เป่าหูเป่าหู
ดสมองผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็บอก
เพชรมันต้องอย่างนี้นะ
นี่
อืม
เว้ย
วงนี้นี่โคตรดีเลยนี่
คอเสื้อมึงอะมันบานนะ
ไปลอง อืม
อ
เว้ยเอ๊ะรู้เข้าใจว่ามันต้องคอฟิตไงยุคหนึ่งอะ
ืมใช่ ใช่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 
เออ
โอเค
ใครเป็นคนริเริ่มทีมนี้ขึ้นมาคะ
อันนี้ก็พี่ก้อนเลยพี่
ก่อนอื่นก็คือพวกผมขายของไลฟ์สดและซึ่งทำคลิปอยู่ใน
ใช่
TikTok มา
ใช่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 
ใช่ใช่
ระยะหนึ่งแล้วนะครับค่อนข้างที่จริงๆก็มั่นคงในระดับหนึ่งแหละแต่แบบว่าก็อยากหาช่องทางการ
ใช่พี่
อืม
ขยับขยายซึ่ง ถ้ามองถึงเรื่องแพลตฟอร์ม หรือว่าวิดีโอยาวๆ ที่เหมาะที่สุดก็น่าจะเป็น YouTube ไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ส่วนตัวก็เลยคิดว่าน่าจะเอาน้องๆสองคนกับทีมงานที่มีศักยภาพที่ดีทำได้นะครับผมนะอาจจะแบบฝากพี่ๆนิดนึงนะครับ ใครมีความรู้เรื่องการตัดต่ออะไรเงี้ยคือคอมเมนต์แนะนำผมได้
ใช่ใช่
แนะนำได้นะพี่
นะครับ หรือว่าถ้าในราคาที่ถูกถ้าพี่ทำเองได้บอกผมนะพี่คือพวกผมทำเองหมดเลย
มือ มือใหม่ครับ
ใช่มือใหม่พี่มือใหม่
มือใหม่จริงมือใหม่จริงพี่นะครับฝากเนื้อฝากตัวครับ
พวกพี่ ๆ มาทำเป็นอาชีพนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อก็ต้องย้อนไปเลยครับเมื่อตอนผมนั่งเรือสำเภามาจากสัวเถา
เฮ้ย
เฮ้ย
นานไปมึงขี่รถมึงเป็นเหล่ากงเหรอ
นานไปเหรอ
ไม่ไม่ใช่
นานไป
เอาสาระพี่เอาสาระ
ก่อนอื่นก็นี่เลยดีกว่าผมเองแต่ผมเองกระชับกระชับนะครับก่อนอื่นก็ ผม ว่างงาน
อืม
แล้วก็มีเสื้อที่แบบเราซื้อทิ้งไว้แต่ก็ไม่ใช่หัวนะเป็นพวกวงปี
ใช่ใช่
2,500 700 900อะไรประมาณเนี้ย
มา ราคาขายปกติ
เออใช่ใช่ก็เริ่ม
จุดเริ่มต้น
ไลฟ์สดเฮ้ยไลฟ์แม่งขายออกเว้ยเมื่อก่อนมันจะมีกลุ่มหนึ่งมันลึกๆ up to you มี
เออ
อ๋อ
ใครทันไหมไม่ใช่พวกบ้าพระบางนะเว้ย
up to you ก่อนเป็นพ่อ
อ๋อ up to you เหรอ
เออใช่ใช่ใช่ส่งของไม่ต้องแจ้งเลขอ่ะ
บางไง ใช่
อูดีจัด
เรื่องจริงเรื่องจริงอ่ะ
เฟี้ยวกันจัด
ใครทันคอมเมนต์หน่อยนะพี่เอกกลุ่ม up to you นะคือของจริงเลยถ้าใครทันกลุ่มพระบางอ่ะ
คอมเมนต์คอม เมนต์ ใช่
โอ้เฟี้ยวจัด
จริงจริง
นานนานนาน
อ่ะบิวอ่ะ
ของผมถ้าเริ่มต้นหน่อยก็คือผมจับผ้าบางตัวหนึงในราคาหลักร้อยแล้วเหมือนแบบว่ามันขายได้ตังค์แบบมากๆอะพี่โดยที่แบบว่าเราไม่รู้ว่ามันจะแพงขนาดเนี้ยมันก็เลยศึกษาไปเรื่อยพอ
ตอนนั้นอ่ะส่วนกำไรเท่าไหร่
อุ้ยน่าจะประมาณ10 เท่าอะพี่
จริงเหรอซื้อมาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ใช่ ซื้อ500ขายไป5,000
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้นี่มันเด็กมีของ
<laughs> แล้วพอตอนนั้นผมก็เลยแบบศึกษาไปเรื่อยแล้วก็แบบมาเจอพี่ก้อนก็ให้ผมมาเล่นวงอีกก็เลยแบบว่าได้ความรู้เพิ่มแล้วก็แบบว่าได้มาขายอะไรอย่างทุกวันนี้พี่
ใช่เพราะว่าตั้งแต่อ่ะถ้าย้อนกลับไปในที่คำถามนั้นอ่ะคือจะ
ใช่ใช่
มันจะมีที่บิวมาบอกใช่ไหมว่าเออมา
เออ
ซื้อถุงอะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มทักมาแบบคุยกันแบบพี่ครับเออเสื้อแบบนี้พี่หาได้ไหมบิวก็เริ่ม
ใช่
เออ
ทักมาเริ่มคุยกันเริ่มโทรคุยกัน
แล้วช่างสร้างกลุ่มใช้กลุ่มคุยกันอย่างเงี้ย
ใช่จนอยู่ดีๆมันแทรกแซงกูมาตั้งแต่เมื่อไหร่จนถึงทุกวันเนี้ย
โอ้ย
มันแทรกแซงกูมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยปรสิต
อุ้ย นานนะ
วีนอม
โอ้ยเสื่อมซึม
เอาของพี่เพชรอะ
ไอเพชรอะมาขายได้ไง
ก็ผมมาขายได้ไงก็นี่เลยคนเดิมเลย ตอนผมปลดทหารมาใหม่ๆนี่วงการหัวเกรียนเลยเข้าแล้วออกยากเลยตอนนั้นอ่ะ
กินเกรียนเลยอะ
ปลดมา
ก็ ปลดมาไม่มีความรู้อะไรเลยเอาเพลงมาให้ผมฟังก่อนเอาเพลงมาให้ผมฟัง
อืม
เอาหาวงนู้นมาให้ผมฟัง มีอยู่ช่วงหนึ่งฟัง Alice in Chains
ดิ่งดิ่ง
ดิ่งนั่งดิ่งวันต่อมา
บอกว่าไอเพชรมึงฟังบิงนะไอเพชร
โย
อินเทนดีกับบิงโยก สุดจัด
ในวันหน้าโอ้โหมอดใหญ่เลย โอ้โห แล้วก็คือช่วงแรกๆครับแรกๆแล้วก็
ประมาณนั้น
ประมาณนี้พี่
ประมาณนี้ครับ
อืม
พวกพี่ๆมาทำเป็นอาชีพนี้ได้ยังไงคะ
ต้องให้พี่ก้อนเลยพี่คนเดิม
คนเดิม
เอ
<laughs> คน
อเพราะแม่ง
คนดีคนเดิม
เดิม
ส่วนใหญ่แม่ง คือแบบเราจะพูดยังไงอ่ะก็ไม่อยากให้น้องๆมันคิดกันอย่างนี้นะแต่คือจริง
ใช่
ๆ คือ
เขาเป็นคนจุดเริ่มต้นนะพี่
ผมเพราะฉะนั้นบิวก็เป็นคนบอกให้มาขายของเพชรก็เป็นคนบอกให้มานะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยผมมองว่า
ใช่
คือมันไม่มีอะไรทำมากกว่าพี่แล้วก็บวกกับสิ่งของที่เราซื้อมากันจากเงินที่เราเก็บอ่ะมันเริ่มเยอะนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วมันจะเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆตามมันอยู่ดีๆ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันอยากขายเองอ่ะพี่ถ้าเราเริ่มจาก
ใช่ใช่
ใช่
การเก็บของหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ
เฮ้ย ไอ้ มึงจกตายังไง
<laughs>
ก็ว่า
ไปให้กล้องดูแว่นหน่อยเดี๋ยวว่า
ใส่แว่นอะไรของมัน
โอ้โห
เลยหลุดไป
ก็ว่ามันเกาตายังไงวะจกเข้าไป โอ้โห
พี่ๆคิดยังไงกันถึงมาทำช่อง YouTube คะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนชอบถ่ายคลิปวิดีโออยู่แล้วตั้งแต่เด็กเลยว่ากันว่าตั้งแต่เด็กเลยอ่ะนะครับ
ใช่
ถ่ายเล่นถ่ายไปเรื่อยอะพี่
ใช่พี่ถ่ายแบบอะไรที่ถ่ายได้คือถ่ายหมดเลยนะครับแล้วก็ซึ่งก่อนหน้านี้พวกผมทำวิดีโอกันอยู่ในแพลตฟอร์ม
อืม ใช่
ใช่ใช่
TikTok อยู่แล้วนะครับ
อ่า
ซึ่งก็แบบ อยากทำคลิปยาวดูก็ซึ่งผมคิดว่าแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับคลิปยาวนี้ก็น่าจะเป็น
ใช่
YouTube นะครับ
ใช่ครับ
ผมก็เลยว่าชวนน้องๆนะครับสองคนกับเพื่อนกับญาตินะครับคิดว่าน่าจะพอทำกันได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
เลยลองลุยกันสัก
ใช่ลองลุย
ลองดูก่อน
ตั้งหนึ่ง
กันสักตั้งหนึ่งนะครับพวกผมไม่มีอะไรเลยนะพี่แบบตัดต่ออะไรกันไม่เป็นทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่
ใช่พี่
ถ้าพี่ๆไปย้อนดูคลิปแรกใน YouTube พวกผมก็คือรู้เลยว่ายับ <laughs> ใครแนะนำเรื่องการตัดต่ออะไรได้คือคอมเมนต์บอกผมได้นะครับหรือว่าตัดต่อราคาถูกอะพี่บอกพวกผมได้นะ
ยับพี่ คอมเมนต์มาพี่
ใช่ใช่ใช่
พวกผมอยากลองอยู่เหมือนกันพี่เดี๋ยวจะใช้เงินของพวกผมเองนี่แหละ ครับประมาณนี้ครับ
จุดประสงค์ที่มาทำช่อง YouTube นี้คืออะไรคะพี่
ต้องให้พี่ก้อนก่อนเลยพี่อันนี้
ส่วนตัวผมอยากให้แบบ เรานำเสนออะไรไปเนี่ยคือแบบ พวกผมเป็นพ่อค้าอยู่แล้วไง
อ่า
อยากแบบนำเสนอหรือเผยแพร่สิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เราขายไปอย่างเงี้ยให้คนอื่นรู้แบบตลกฮาๆเออๆในรูปแบบของเราอะ
ให้คนอื่นเขารู้ อืม
ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
ใช่
พี่
ใช่ซึ่งไม่ได้มองว่าแบบเราต้องดังหรือว่าอะไรดังนั้นคือแบบอยากมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่แบบเราอยากมีทิ้งคลิปของเราไว้ในนั้นได้
ใช่ ใช่ใช่ให้
ก็คือทำเพื่อความสนุกอ่ะ
ใช่
ใช่ส่วนเพชรอะจุดประสงค์
จุดประสงค์มาทำอันนี้เหรอครับก็เพื่อตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อครอบครัว เพื่อ แบบลบคำสบประมาทครับผมโดนดูถูกมาเยอะมาก่อน
ไป
จริงพี่ของผมก็คือแบบว่าเหมือนกันพี่โดนแบบว่าโดนดูถูกว่าเออมึงขายผ้าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ตังอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบจะทำให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเลยเพราะว่าแบบการดูถูกอย่างนี้มันทำเป็นกำลังใจให้ผมแบบในการแบบว่าสร้างตัวเองครับพี่
ใช่พี่เอาตรงๆพี่พวกผม ไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์อะไรเลยนะ
ใช่
ใช่
ครับแค่แบบว่า ชอบในวินเทจแล้วก็ทำในสิ่งที่รักแล้วก็พยายามอยากให้พี่ๆมีเสียงหัวเราะกันประมาณนั้น
ใช่
ใช่
ครับโอเคครับ
ใช่พี่
คำถามต่อไปครับ
จากการที่พี่ๆเข้ามาในวงการนี้ พี่ๆชอบวินเทจประเภทไหนกันคะ
ต้องให้พี่ต้าก่อน
ส่วนตัวผมชอบเป็นวินเทจกับ streetwear ปนๆกันนะครับ
อืม
อ่า
อาจจะแบบด้านล่างอาจจะเป็นกางเกงวินเทจแต่
ผสม
อ่
ด้านบนเป็นแบ
ผสม
า
บ streetwear หรือว่าด้านบนแบบเป็นวินเทจแจ็คเก็ตอาจจะเป็น
อ่า
workwear แต่กางเกงอาจจะเป็นแบบ
อ่า
jungle skirt อะไรประมาณนั้นน่ะ
ก็
มิกมิกมิก
mix ก็คือใส่รวมแบบว่าให้มันเข้ากันเลยแต่แบบมันคนละแบบใช่ไหมพี่
matching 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 เออเออใช่ใช่ใช่คือไม่มี way ไม่มีสไตล์ส่วนตัวเลยนะครับบิวอะ
ใช่ ของผมนี่วินเทจเลยพี่แบบว่าเป็นยุคจ๋าๆ
จ๋าจ๋า
จ๋าๆเลย
เลยแบบแต่ยุคผ้าบางบางทีก็แบบแต่งแบบใส่เสื้อวง80แบบตามเทรนนี่แบบพังๆบ้างแต่ปีลึก
ปีลึกเลยใช่ไหม
บางๆต้องกางเกงคือต้องริมแดง
เลยพี่ ริมแดง
ถ้าญี่ปุ่นก็คือต้องออสโลชูการ์แคน
ใช่ ใช่
เออเสื้อนี่คือต้องทรงได้
ต้องแบบ
ใช่
ต้องดีทุกอย่างต้องเป๊ะ
ต้องดีเลยพี่
แจ็คเก็ตนี่ต้องปีลึก
ปีลึก
ข้าวที่กินนี่ต้องปี40
ใช่ ต่ำ
บูก่อน
ไม่เกิน40ไม่กิน ไม่เอา
เอาไป
เอาพี่เพชรเหรอพี่
ของผมไม่มีสไตล์ไม่มีอะไรครับคือฟรีสไตล์เลยของผมคือเอาอะไรมาใส่ได้ให้มัน
ฟรีสไตล์คือว่ายน้ำอะนะ
สะอาดนี่
โอเค
บ้า
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
คือฟรีสไตล์การแต่งตัวครับคือเอาอะไรมาใส่ได้ให้มันดูคู่สี
โอเค
matching กันก็พอครับ
โอเคใช้คู่สีใช้คู่สีแต่ง
ใช่ก็คือแบบว่าแต่งไงก็ได้ให้เข้ากับการใช้ชีวิตประจำวัน
อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าเขียวส้มเป็น
อ่
ใช่
ทีมนี้อะไรประมาณ
า
ใช่ใช่
เนี้ยแดงน้ำเงินอะไรเงี้ยแต่ง
ใช่
ใช่ครับ
ตามแบบพวกทีม
ใช่
พวกธีมพวกอะไรประมาณนี้
ก็หยิบอะไรได้ก็ใส่
ประมาณนี้ครับ
ใช่โอเคครับคำถามต่อไปครับผม
ใช่
ขายอยู่ที่ไหนกันคะตอนนี้
ตอนนี้หน้าร้านของเราอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับนวมินทร์72นะครับโครงการเก่าร็อก
L65 ครับผม
นะครับเปิดบริการ
11 โมงถึง
2 ทุ่มครับ
วันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุดนะครับ
ไม่มี
ใช่ครับ
นอกจากพวกผมเข้าโรงพยาบาลนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับโสดกันทุกวันนะครับแล้วมีของสินค้าใหม่ๆอัปเดตสต็อกนะครับ
ใช่ ทุกอาทิตย์ทุกวัน
ใช่ ทุกอาทิตย์
เข้ามาคุยเล่นได้เข้ามาหาความรู้กันได้แล้ว
ใช่
ใช่พี่
ก็เข้ามาทักทายพวกเรากันได้นะครับพวกเรา Power Ranger นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบบ